ปากนำท้าวให้ท้าวอ่อนหา ปากนำพญาให้พญาอ่อนฮัก ให้เจ้าได้ตามใจมักใจประสงค์ทุกสิ่งทุกประการ ให้อยู่ดีมีแฮงแข็งดังฟ้า กล้าดังดวงตะเว็นแด่ก็ข้านเทิน
คำผูกแขนหรือว่าคำอวยพรทั่วไปว่าดังนี้ แล้วบทอวยพรบทนี้สามารถใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายว่าดังนี้ สาธุ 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 ผูกเบื้องซ้ายให้ขวัญเจ้ามา ผูกเบื้องขวาให้ขวัญเจ้าอยู่ ให้เจ้าอยู่ดีมีแฮง หายทุกข์หายโศก หายโรคหายภัย นอนหลับให้เจ้าได้เงินพัน นอนฝันให้เจ้าได้เงินหมื่น นอนตื่นให้เจ้าเห็นเงินแสน แบนมือมาให้เจ้าได้แก้วมณีโชติ โทษร้ายอย่าได้มาพาน มารร้ายอย่าได้มาบังเบียด อย่าได้มีผู้คิดเคียดส่อเสียดและนินทา ปากนำท้าวให้ท้าวอ่อนหา ปากนำพญาให้พญาอ่อนฮัก ให้ท่านได้ตามใจมักใจประสงค์ทุกสิ่งทุกประการด้วยเทอญ
กราบสุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนกลับมาพบมาพ้อกับ Chansouk สาวลาวในต่างแดนคือเก่าคือเดิม แล้วมื้อนี้ Chansouk เองก็มีคำอวยไซให้พรทั่วไปนำเอามาต้อนมาฝากนำเอามาเล่าเอามาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องป้องปายได้รับฟังคือเก่าคือเดิม สิมาว่าจั่งซี้เนาะพี่น้องมีหลายคนเพิ่นขอกันเข้ามาว่าอยากได้คำอวยไซให้พรหรือว่าคำผูกคอต่อแขนทั่วไปเนาะมื้อนี้ Chansouk ก็เลยอยากนำเอามาเล่าเอามาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องป้องปายได้รับฟังบ่ว่าจะเป็นบาสีสู่ขวัญในงานต่างๆ หรือว่าคำอวยไซให้พรเป็นสิ่งหนึ่งที่ว่าสำคัญสำหรับคนเฮาพี่น้อง เพิ่นเอิ้นว่าเป็นความสุขทางใจบ่ว่าจะมีพิธีบาสีสู่ขวัญหรือว่าบ่มีก็ตาม หรือว่าคำอวยไซให้พรบ่ว่าเราจะนำไปอวยไซให้พรให้ผู้เป็นพ่อตู้แม่ตาแม่ยายผู้เป็นพ่อเป็นแม่เอื้อยอ้ายแม่ป้าพ่อลุงของเฮาก็ดีเช่นเดียวกันเนาะเมื่อเมื่อเมื่อลูกหลานหรือว่ามีพี่มีน้องเนาะมาอวยไซให้พรให้เฮาแล้วก็จะได้เกิดความเป็นสิริมงคลเฮ็ดให้โตของเฮานั้นก็ดีใจขวัญของเฮาเองก็ดีใจเนาะว่าเฮาได้รับพรอันม่วนๆซึ่งเป็นพรล้ำเลิศพรอันประเสริฐนั่นเองเฮ็ดให้โตของเฮานั้นก็ดีใจขวัญของเฮาเองก็ดีใจเฮ็ดให้คนเฮานั้นมีเหือมีแฮงมีกำลังวังชาเฮ็ดให้เกิดเป็นขวัญกำลังใจเฮ็ดให้เกิดเป็นแฮงใจเฮ็ดให้มีเฮ็ดให้คนเฮานั้นกระตือรือร้นมีแฮงจิตแฮงใจจะทำมาหาอยู่หากินเพิ่นเอิ้นว่าเป็นขวัญกำลังใจเป็นแฮงใจขี้ฮ้ายก็เกิดเป็นดีเพิ่นว่าซั่นซะพี่น้อง แล้วเดี๋ยวเราจะมาฟังคำอวยไซให้พร แล้วบทนี้เราสามารถใช้ได้ทั่วไปทั้งผู้ใหญ่ผู้น้อยทั้งเอื้อยอ้ายแม่ป้าพ่อลุงใช้ได้หมดเนาะเราก็จะเปลี่ยนไปถ้าผู้เฒ่าผูกให้หลานก็ใส่ว่าหลานไปเนาะถ้าผูกให้ผู้ใดก็ใส่ชื่อกันเข้าไปเนาะพี่น้อง แล้วเดี๋ยวเราจะมาฟังอ่ะคำอวยไซให้พรหรือว่าคำผูกคอต่อแขนทั่วไปว่าดังนี้ แล้วทุกคนก็มาเตรียมจด แต่ว่าถ้าผู้ใดนั้นจดบ่ทันแล้วก็มีความยุ่งยากอาจจะเว้าด้วยความบ่มั่นใจ ถ้าจะเว้าไปก็กลัวจะเว้าบ่ถูกหรือว่าอาจจะเว้าหลงเว้าถูกเว้าผิดเว้าด้วยความบ่มั่นใจ เพราะฉะนั้น Chansouk เองมีปึ้มเนาะ นี่แม่นปึ้มอวยพรต่างๆ แล้วอยู่ในปึ้มนี่ก็จะง่ายและสะดวกสบายสำหรับคนที่ว่าเฮียนเว้าใหม่เฮียนว่าใหม่บ่สร้างเว้าสร้างว่าเนาะ อยู่ในปึ้มนี่มีทั้งบทยาวและก็บทบ่ยาว ถ้าว่าผู้ใดมักบทใดก็สามารถเลือกนำใช้ได้เนาะ และอยู่ในปึ้มนี่ก็จะมีบทสมบัติสมมาพ่อแม่ บทสมบัติสมมาผัว ผูกคอต่อแขนผู้เฒ่าผู้แก่เล็กๆน้อยๆจังซี้ มีหมดเหมือนกันในหัวเดียวเนาะพี่น้อง ถ้าว่าผู้ใดสนใจก็สามารถทักหา Chansouk ได้โดยตรงทางข้อความเพจ หรือว่าจะทักหา Chansouk ได้เบอร์ไลน์ที่ว่าขึ้นอยู่ใต้คลิปนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาฟังคำอวยไซให้พรทั่วไปว่าดังนี้ ถ้าเป็นผูกแขนเฮาก็ใส่ผูกแขนไปพี่น้อง ถ้าว่าบ่แม่นผูกแขนเนาะเป็นอวยพรนี่เฮาก็จะว่า เพราะว่าอยู่ในปึ้มนี่จะบ่มีเนาะ เพราะว่าเขาจะใส่เป็นอ่าหลายบทก็สิเป็นหลายบทพอเนาะ เพราะว่าเพราะว่าคำนำหน้านี่อ่าทุกคนก็ไปนำใช้เองเนาะ ก็ฟัง Chansouk อธิบายแล้วทุกคนก็สามารถนำใช้ได้เนาะ ถ้าบ่แม่นผูกคอต่อแขนเฮาก็จะว่าบัดนี้ข้อยจะอวยพรไซให้เจ้าหรือว่าท่านหรือว่าชื่อเนาะ เฮาก็ใส่ชื่อคนไป บัดนี้ข้อยจะอวยพรไซให้เจ้านั้นมีไซสิทธิโชคเด้อท้าวนางแม่ป้าพ่อลุงเอื้อยอ้าย เฮาก็ใส่ว่าไปเนาะ อันนี้แต่ว่าตัวนี้ Chansouk จะใส่ผูกคอต่อแขนเนาะ เดี๋ยวเฮาก็จะมาฟังคำผูกคอต่อแขนทั่วไปว่าดังนี้ สาธุ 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 ผูกเบื้องซ้ายให้ขวัญเจ้ามา ผูกเบื้องขวาให้ขวัญเจ้าอยู่ ให้เจ้าอยู่ดีมีแฮง อิหยังเฮาก็ใส่ว่าไปเนาะ ให้อ่าข้าเจ้านอนหลับขอให้เจ้าพ้อเงินพัน ข้าเจ้านอนฝันให้เจ้าพ้อเงินหมื่น ข้าเจ้านอนตื่นให้เจ้าเห็นเงินแสน แบนมือมาให้เจ้าได้แก้วมณีโชติ โทษให้อย่าได้มาพาน มารให้อย่าได้มาบังเบียด อย่าได้มีผู้คิดเครียดส่อเสียดและนินทา ปากน้ำเท้าให้เท้าอ่อนหา ปากน้ำพญาให้พญาอ่อนหัก ให้เจ้าได้ตามใจมักใจประสงค์ทุกสิ่งทุกประการ ให้อยู่ดีมีแฮงแข็งดังฟ้า กล้าดังดวงตะเวน แด่กอข้านเทิน หรือว่าคำลงท้ายเฮาสิใส่ว่าแด่กอข้านเทิน หรือว่าจงมีอายุวัณโณสุขังพลัง มันยืน มันยืน หรือว่าจงมีอายุวัณโณสุขังพลังเทิน หรือเฮาจะใส่ว่ามีอายุวัณณะสุขะพละมันยืน มันยืนจังซี่ก็ได้เหมือนกันพี่น้อง และเนาะพี่น้องเดี๋ยวก็จะมาฟังคำอวยไซให้พรหรือว่าคำผูกคอต่อแขนทั่วไปบทที่สองว่าดังนี้ สาธุ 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 ผูกเบื้องซ้ายให้ขวัญเจ้ามา ผูกเบื้องขวาให้ขวัญเจ้าอยู่ อันนี้ Chansouk จะใส่เป็นปีใหม่เนาะ ปีใหม่ฟ้าใหม่ให้เจ้าอยู่ดีมีแฮง สิ่งใดที่ว่าบ่ดีให้ทิ่มไปนำปีเก่า ปีใหม่ฟ้าใหม่ให้เจ้าพบพ้อแต่สิ่งดีๆ ขอให้ได้เป็นมหาเศรษฐีมีมั่งแด่กอข้านเทิน หรือคำลงท้ายเขาจะใส่ว่าอายุวัณโณสุขังพลังมันยืนมันยืนจังซี่ก็ได้เหมือนกันเป็นสิริมงคลเช่นเดียวกัน และเนาะพี่น้องคำเว้าคำว่าที่ว่าเป็นมงคลเมื่อนำเข้ามาอยู่ในเฮือนในศาลเมื่อนำเอามาอวยไซให้พรให้พ่อให้แม่ให้เอื้อยอ้ายแม่ป้าพ่อลุงให้พี่ให้น้องของเฮาแล้วก็จะได้เกิดความเป็นสิริมงคลตามมานั่นเอง Chansouk เองหวังว่าคลิปนี้คงจะสร้างความสุขและเป็นประโยชน์ให้กับพ่อแม่พี่น้องป้องปาย บ่หลายก็น้อย ถ้าท่านผู้ชมเข้ามาเบิ่งแล้ว เห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ก็อย่าลืมแบ่งปันไปให้คนที่ท่านฮักได้รับเบิ่งรับชมนำ สำหรับมื้อนี้ Chansouk ขอลาไปก่อนแล้วพบพ้อกันใหม่ในเทื่อหน้า สำหรับเทื่อนี้สำบายดี
ขอขอบใจหลาย ๆ ที่ติดตามรับเบิ่งรับชม.